ทบทวนโอวาท สภาธรรมกายสากลวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 วันอาทิตย์เราควรจะมาวัด บ้านใครอยู่ใกล้วัดไหน ก็ไปวัดนั้น หรือใครมีศรัทธาที่วัดไหน ก็ไปวัดนั้น วันอาทิตย์เราควรจะมาวัดนะ มาฟังธรรม ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพราะมีหลายกิจกรรมที่เราจะต้องทำร่วมกัน จริงอยู่ เราอาจจะร่วมงานบุญ ผ่านจออยู่ที่บ้านก็ได้ แต่ไม่สมบูรณ์ เพราะขาดบุญ เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของชาวโลก ซึ่งโลกยังขาดแคลนตัวอย่างดีๆ เขาจะได้ดูหมู่คณะเราผ่านทางสื่อ จะได้เกิดแรงบันดาลใจ ที่จะทำความดีและทำความดีได้ถูกต้อง สื่อทุกสื่อในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะสื่ออะไรก็ตาม สิ่งที่ผ่านสื่อมา ไม่มีให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวความจริงของชีวิต ส่วนใหญ่มีแต่เรื่องบาดหมางกัน ขัดแย้งกัน ทะเลาะกัน กับเรื่องเพลิดเพลินกันไป แต่ความรู้ที่จำเป็นสำหรับชีวิตกลับไม่ค่อยมี ทั้งๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวเรา เราอยู่ในโลกนี้ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น ไม่ช้าก็หมดเวลาจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ชีวิตหลังความตายในปรโลกยาวนานมาก มีความรู้ซึ่งเราจำเป็นต้องรู้ ไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้ก็ทำไม่ถูก และเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับชีวิต สิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรานั้น มีอย่างน้อย3หัวข้อใหญ่ ที่เราจำเป็นต้องรู้ นั่นคือ เรื่องนิพพานภพสามโลกัน ถามว่าเรารู้เรื่องนิพพานไหม เพราะเราต้องเกี่ยวข้อง เราก็ยังไม่รู้ว่านิพพานเป็นอย่างไร ทำไมเราต้องไป เรื่องภพสาม ภายในภพสามมีอะไรบ้าง ซึ่งมีถึง31ภูมิ ในอรูปภพ4ชั้น พรหม16ชั้น สวรรค์6ชั้น มนุษย์ อบายภูมิสี่ และยังแยกย่อยออกไปอีกเป็นมหานรก456 ขุม แล้วนอกภพสามไปอีก ยังมีอีก ด้านบนนิพพาน ด้านล่างโลกันตนรก ซึ่งห่างจากขอบภพสามด้านล่างไปอีก3 ช่วง เราก็ไม่รู้เรื่อง สื่อทุกสื่อ ไม่มีพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้เลย แต่มีกล่าวเอาไว้ ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งคำสอนนี้ได้กระจายไปทุกวัดทั่วประเทศ ไปตามวัดนั่นแหละ ถึงจะเจอเรื่องราวเหล่านี้ ส่วนเรื่องที่เจอตามสื่อต่างๆ เป็นเรื่องที่อยู่ในโลกมนุษย์ ซึ่งไม่ใช่ของจริงจังอะไร แล้วก็จะทำให้ใจหมองมากกว่าใจใส เพราะฉะนั้น เราจึงจำเป็นจะต้องมาวัดในวันอาทิตย์ การเดินทางไปอบายทุกทรมานทุกขั้นตอน แต่เดินทางมาวัด สุขทุกขั้นตอน บุญกุศลเกิดขึ้น เราจะได้บารมี10 ทัศครบถ้วนบริบูรณ์ ทั้งทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะอธิษฐาน เมตตาและอุเบกขา แค่เพียงเดินจากบ้าน มาวัดในวันอาทิตย์ สวดมนต์ ในสถานที่จริงๆของพระมหาธรรมกายเจดีย์ ความปลื้มปิติมันต่างกัน และเราจะได้มาช่วยกัน สถาปนาระบบระเบียบ ศาสนพิธี ว่าควรจะทำอย่างไร รุ่นต่อไป จะได้ปฏิบัติตามต้นแบบ จากที่พวกเรา ได้ช่วยกันสถาปนา นี้ก็จะเป็นทางมาแห่งบุญกุศลเราด้วย แม้เราละโลกไปแล้ว บุญจากการเป็นต้นบุญต้นแบบ ก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้น วันอาทิตย์ ให้มาวัดกันนะ โอวาทเมื่อ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2549
สาธุ
เคยถามกันบ้างไหมทำไมเราต้องมา อยู่กันพร้อมหน้ากันตรงนี้ ต่างคนก็ต่างกัน อยู่กันคนละที่ แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เคยถามกันบ้างไหม ทำไมเราต้องทำ นี่บุญชี้นำเราใช่ไหม และนี่คือคำตอบที่ควรภูมิใจ เราคือนักสร้างบารมี เรามาด้วยกัน เราจะทำด้วยกัน เราจะไปด้วยกันใช่ไหม บุญมาเท่าไร จะสร้างให้สุดใจ บุญส่งถึงกลางกายสุด เรามาด้วยกัน เราจะทำด้วยกัน เราจะไปด้วยกันใช่ไหม บุญมาเท่าไร จะสร้างให้สุดใจ บุญส่งถึงกลางกายสุดแห่งธรรม บุญส่งถึงกลางกายสุดแห่งธรรม บุญส่งถึงกลางกายสุดแห่งธรรม
สาธุ